อยากทำฟันปลอมแบบนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เดี๋ยวนี้นัทจะมาสรุปให้ฟังค่ะ ขั้นตอนแรกก่อนทำฟันปลอม เราต้องเข้าไปปรึกษาก่อนเนาะ วันที่ปรึกษาเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีการประเมินช่องปากนะคะ ว่าเราควรจะต้องอุดฟันขูดหินปูนหรือทำอะไรก่อนที่จะทำฟันปลอมไหม ก็คล้ายๆกับการเคลียร์ช่องปากก่อนจัดฟันเลยค่ะ พอเรามีการเคลียร์ช่องปากเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการเริ่มทานทำฟันปลอมค่ะ การทำฟันปลอมแบบนี้นะคะ จะต้องมาอย่างน้อย สอง ครั้ง กรณีแบบง่ายนะ แต่ถ้าแบบยากอาจจะต้องมากกว่านั้น ครั้งแรกเริ่มทำฟันปลอมเราก็จะมาพิมพ์ปากแล้วก็เลือกสีฟัน จากนั้นหมอก็จะทำการดีไซน์นะคะ ตัวฟันปลอมให้มันเหมาะให้มันเหมือนกับฟันของคนไข้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ร่วมกับประเมินการบดเคี้ยวของคนไข้ค่ะ เพื่อให้ฟันปลอมมันใส่ได้ จากนั้นก็จะส่งแลบนะคะ เพื่อที่จะทำตัวฟันปลอมออกมา ขั้นตอนส่งแลบเนี่ยจะต้องรอระยะเวลานะคะ จากวันที่พิมพ์ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แล้วแต่ความยากง่ายของแต่ละเคส และเมื่อฟันปลอมมาแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราก็จะมาใส่ฟันปลอมค่ะ ถ้าใส่แล้วลงดีไม่มีต้องแก้นะคะ สีมันค่อนข้างโอเค ทุกอย่างผ่านทุกเกณฑ์นะคะ ก็จะถือว่าใส่ฟันปลอมเป็นอันเสร็จค่ะ แต่ว่าพอใส่ฟันปลอมไปแล้วนะคะ ก็จะมีขั้นตอนที่สาม คือหลังจากใส่ฟันปลอม ใส่ฟันปลอมไปวันแรกเราอาจจะไม่รู้ค่ะว่าเราเจ็บไม่เจ็บระคายเคืองตรงไหนหรือเปล่า จะต้องลองเอาไปใช้ก่อน จากนั้นถ้าสมมติว่ามีเจ็บหรือว่าระคายเคืองตรงไหน ก็จะต้องเอาฟันปลอมกลับมานะคะ เพื่อที่จะกอแก้ไข เพื่อให้ฟันปลอมเนี่ยพอดี แล้วก็ใส่และสบายที่สุดในช่องปากของคนไข้แต่ละคน สรุปแล้วนะคะ การทำฟันปลอมแบบนี้แบบถอดใส่นะคะ เราอาจจะต้องใช้เวลาถึง สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ ถึงจะได้ฟันปลอมที่พอดีที่สุด ดีที่สุด ใส่สบายที่สุดนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดใครอยากมาทำฟันปลอมที่ toothluck ก็ยินดีนะคะ มีทั้งสองสาขาเลยค่ะ สาขาขอนแก่นปากซอยแปด สาขากรุงเทพนนท์ติด เอ็ม อาร์ ที แยกติวานนท์ทางออกสาม แนะนำทำนัดกับน้องแอดมินก่อนนะคะ ในช่องทาง TikTok คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนช่องทางอื่นๆจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ toothluck กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ